ล่มไม่เป็นท่า อุงเอิง SPD ถูกเพื่อนแบน unfollow ยกแก๊งค่ะ เจอดราม่าจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อีกแล้วสำหรับอุงเอิงหนึ่งในสมาชิกทีม SPD สาวคนสนิทของสไปร์เนติเจนหรือสไปร์ SPD ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นดราม่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างยะดาและแบงค์ที่ได้เลิกกันไป และอุงเอิงก็ออกมาไลฟ์ชี้แจงเรื่องนี้ก่อนจะถูกแบงค์ unfollow ไปค่ะ ล่าสุดนั้นอุงเอิงได้ทำคลิปเปิดตัวเพื่อนรักอุงเอิงครั้งแรก แก๊งเกษตรแฟร์ในตำนาน ทาง YouTube Channel อุงเอิง และหนึ่งในแก๊งเพื่อนรักก็คือวาวา ซึ่งเป็นแฟนเก่าของยูเพื่อนสนิทของสไปร์แถมยังพามาถึงสตูดิโอ ทั้งที่ตอนนั้นยูก็เพิ่งเปิดตัวคบกับครีมไลท์และยังแคปภาพตอนที่ตนเองนั้นเคยติดกล้องในช่องของเก๋ไก๋สไลเดอร์ อดีตคนรักของสไปร์เมื่อหลายปีที่แล้ว มาใส่ประกอบคลิปและตัดหน้าเก๋ไก๋ออกและไม่ให้เครดิตอีกด้วยค่ะ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ยูได้โพสต์ใน IG Story พื้นดำและเขียนข้อความว่าทำกันได้ลงคอและในตอนที่ไลฟ์พอมีแฟนคลับเข้ามาถามในไลฟ์เจ้าตัวก็บอกว่าออกมาเพราะอึดอัด ซึ่งน่าจะหมายถึงการออกจาก SPD อีกทั้งยัง unfollow อุงเอิงและลบคอมเมนต์ตัวเองที่ตอบกลับอุงเอิงด้วย นอกจากนี้ยังมีคนสังเกตว่าบรรดาเพื่อนสไปร์ไม่มีใคร follow อุงเอิงเลยแต่ follow ครีมไลท์ค่ะ ซึ่งงานนี้เองบรรดาชาวเน็ตต่างวิจารณ์หนักว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม เพราะไม่ได้นึกถึงจิตใจคนในทีม และไม่ใช่ครั้งแรกที่อุงเอิงถูกวิจารณ์ถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมทำให้แฮชแท็กอุงเอิงติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับ 4 ของไทย อีกทั้งคลิปที่เป็นต้นเหตุดราม่าก็ถูกลบไปแล้ว แต่ยังไม่มีการชี้แจงใดๆจากอุงเอิงค่ะ นอกจากนี้เองชาวเน็ตที่ทำบทสรุปดราม่าพฤติกรรมของอุงเอิง ตั้งแต่ตอนที่สไปร์กับเก๋ไก๋เลิกกันในช่วงแรกๆ และอุงเอิงนั้นถูกโยงข่าวเป็นมือที่ 3 และสุดท้ายก็เปิดตัวว่ากำลังคุยกันจริงๆ รวมไปถึงเรื่องที่อุงเอิงเคยมีประเด็นดราม่าต่างๆ กับเพื่อนของสไปร์อีกด้วยนั่นเองค่ะ